ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูเด็ดเผ็ดแซ่บอย่างเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลานุ่มๆผัดฉ่ารสแซ่บเผ็ดร้อนจัดจ้าน หอมสมุนไพร อร่อยลงตัวสุดๆ สูตรเจ๊ขั้นตอนการทำง่ายมากๆค่ะ พร้อมแล้วก็มาจดสูตรเข้าครัวกับเจ๊กันเลย ขั้นตอนแรกก็นำใบมะกรูดที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาฉีกออกจากก้าน ฉีกเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ นำพริกไทยอ่อนมาหั่นแบ่งออกเป็นท่อนขนาดกำลังพอดี หั่นแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำถั่วฝักยาวมาหั่นค่ะ ถ้าท่อนยาวเกินไปก็นำมาหั่นแบ่งเป็นสองท่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาหั่นรวมกันให้เป็นท่อนเล็กๆ ขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน เอาพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นฉลับค่ะ ขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้รวมกัน นำใบโหระพาที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาเด็ดออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบและยอดค่ะ เด็ดเสร็จก็นำไปพักไว้ ต่อไปก็นำลูกชิ้นปลามาหั่นแบ่งครึ่งแบบนี้ตามเจเลยนะคะ จะได้กินง่ายๆ กำลังพอดีคำ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน โขลกพริกจินดาแดงกับกระเทียมรวมกัน ตำให้แตกพอหยาบ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักเตรียมไว้ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำพริกกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนส่งกลิ่นหอม เมื่อได้ที่แล้วก็นำลูกชิ้นปลาที่เตรียมไว้ลงมาผัดในกระทะได้เลย ผัดคลุกเคล้ากับพริกกระเทียมให้ทั่ว จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำล้างครกลงไปเพิ่มความเข้มข้น ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อลูกชิ้นปลาใกล้จะสุกแล้วก็ใส่กระชายซอย พริกไทยอ่อน และถั่วฝักยาวที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด และโหระพาที่เตรียมไว้ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้วก็ยกกระทะปิดเตา ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูลูกชิ้นปลาผัดฉ่า ลูกชิ้นปลานุ่มๆฉ่ำๆผัดฉ่าแซ่บๆสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ